ปืนเตะหรอกหันเออ ไม่ลองแรกตั้งใจน้ำนี่กูจองเงินไม่ตกก้นแล้วจะตีหนังตุ่งน้อยกันโอ้ แต่ลุงรัวอยู่แล้วโอ้ ก้อยอะเนอะ กูบอกไปตึงห้องไอ้จ้านู้ยืนแต่งใจห้องไอ้ใกล้กูก็ไปกอดตัวอยู่ก๊อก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 หันเนอมีข้าวห้องคนกุ้งแล้ว บอกก้าวไปตึงในห้องไอ้เจ้าอันแรกกับกูพี่คืนนี้พี่ต้องเหนื่อยกับหนูหน่อยนะกว่าโอเคพี่จัดหนักอยู่แล้วโอ้ ไปตึงมันให้กูเหลือนตูใหญ่เตียงกัดดงน้ำควาใหญ่แมงมุมลางตัว โอ้ ตู้ปืนกัน จากที่ว่าเคยลำหน้าตอนนี้ลินหลอมาลำหน้าเคยแล้ว ซอยออบเลยนะ พ่อเปิด ควรเลยนะก้าว่าบุตรีห้าครึ่งแล้ว ควรไปบอกมันคำขวดนอนได้แล้วมึง ที่รุ่งแล้วเด มึงว่าเออ มันว่านอนก็นอนไป ป้ากูขึ้นเตียงขึ้นเตียงเอออ้อมเตียงกงถักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อยโอ้ ขึ้นเตียงเออขึ้นบนเตียงพอตำตายกลวมหวนเวนโรใต้คนใจตกดังยิก บนหัวเตียง หัวน้องนี่รูปผู้ชายที่บนหัวเตียงนี่รูปใครอะรูปผัวเธอเหรอ มันว่าไม่ใช่ผัวค่ะเป็นรูปน้องตอนที่ยังไม่แปลงเพศค่ะอ๋อ โตกระเตยบันร่องกันแล้วอ๋อ หันเนิกกุยลงกลับจากเตียงมันมัดมือติด พอมัดมือติด จากตุ้งยางอนามัยมาจี้อยู่กลอกแกลกกลอกแกลกว่าไม่น้องพี่ไม่ใส่ถุงยางอนามัย มันว่าไม่ใช่ให้พี่ใส่น้องใส่เองหันโบงมาอ้าว ผมบาตุ้นมัน ช่วยจริงช่วยแต่ช่วยล้วงไม่ได้เลยจีบผู้หญิงชาวใต้นี่ต้องใช้คำพูดที่เข้มเข้มอ่าต้องให้เข้มต้องให้แกล้งคนยิ่งตายจอบแกล้งแกล้ง ถ้าไม่แกล้งเปล่า แรงหนุ่มๆนวลนวลก็มารักเหรอครับ จีบผู้หญิงถ้าจีบผู้หญิงชาวใต้เข้าไปถึงพูดคำไหนก่อนไปถึงเดินเข้าไปแก่แรงว่ะน้องปีใกล้จอง ได้แน่ดิผมได้ตกตีบนะ ไก่จองนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าก้องขึ้นครับ กองขึ้นครับนายกประกาศว่าหลังปีใหม่ทั่วประเทศไทยไก่จอง อ๋อกูเลือกแล้วปีหน้ากันนั้น กูว่าก้องอีกขึ้นเอาไม่รู้ แต่ว่าการจีบหญิงมันต้องให้มาต้าน ทำยังไงดีครับพี่เท่งวันนี้ถ้าน้องเราเป็นนักร้องว่า จะร้องเพลงนี่อย่าเป็นนักร้องจำโยไม่รุงซอยเลือกจากก่อน เป็นคลอกเบายาวเหลือกันที่เขา ซอยว่าหน้าวงมง ป่าไม้คล้องไม่เกี่ยวอยู่หนึ่งว่าดุมข้าเกย เกินเหตุไปกันนะมึง นี่เออ ลำบาก ถ้าร้องเพลงเชื่อผมตลอดพี่เท่งร้องแนวไหนอ่ะผมไม่ตามเพื่อนหรอกเพราะเราลูกตุงนี่ ผมตื้อว่าลูกตุงไม่มีวันตายครับแล้วจ้ายันไปนะ ตัดยางจางหยอดรัก คือว่าไปเลี้ยงหมูให้ผมพวง เต็มย้อยเจ้ยเจ้ย เพลงลูกตุงมันปลอมตามลุงพลเลยลูกตุงมีความหมายเพลงจะจริงแต่ยอรอยร้อยกูกวางไม่ตกเลยอันไปในปับคืนว่าโรเด็กมันเต้นแต่ร้อย เพลงไอ้ร้อยไม่หรอกข้าววัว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 ข้าวเนื้อวัวจ้องลูเจ้รอยที่เรือล่วงคลอยเอามาข้าววัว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 โรคเปรตอะไร ก็ว่าข้าววัวไอ้พี่ ไม่ใช่ข้าวเนื้อวัว ไม่หรอก เนื้อวัวต้องกลอยไอ้ไร กูชอบแล้วเพลงลูกตุงมีความหมายมึงเชื่อไหม เพลงลูกตุงอ่ะแล้วก็แต่งได้เข้าบรรยากาศมึงแหละ ก็แต่งเข้าบรรยากาศลูกตุงเดือนเจ หอมจัง ครั้งตำนาเกลืออ่ะ เดี๋ยวหอมจังในนาเกลือ ไม่รู้ก็เต้ไปตุ้มไปหรอก มันมีเพลงมีความหมายเพ พี่เท่งชอบแนวไหนผมชอบอีสานครับ ร้องเพลงอีสานแล้วร้อยเพลงอีสานมันป่าขึ้นหอมดอกผักขยงยามคว้าแดงคำลงมาแหบแหบเขียดชนะห้องหยาดคว้าห้องวนวนเขียดโคเขียดขาคำเหมือนหมอลำปาขันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนคนตกมาสู่อีสาน เนี่ยกูแปลไม่ตกตอนกลางตอนเดียวไม่รู้แปลว่าพลูตอนน้อยเต็มว่า มวนเอ้ย มันก็อย่าชูบนี่ เดี๋ยวรู้ไปเป็น มวนเอ้ยมันแปลว่าสนุกไม่ได้ขอบุรีมันแปลว่านุกเนี่ยตุกไอ้ร้อยก็อย่าชูบเพื่อน ใจเราปักจือ พี่นุ้ยร้องได้มั้งไหมเพลงอ่ะผมได้ตุกแนวครับ มาริวันนาได้จ้ายันได้ ก็มาริวันนาสักเพลง ขอเพลงมาริวันนาแต่ว่าให้จ้ายันร้อง ให้ไรก็ ก็ไงจ้ายันร้องมาริวันนาเออฟังครับพี่เป้าจะร้องเพลงมาริวันนา แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึง นางฟ้า อรชรป่านที่นางนอนหลับเร็วหรือยังไก่จ้า อยากไปพ้นก็เลย แต่มันกลัวและคุมไรเจ้า ก็เพลงสายันมั้งเพลงสายันเออแต่ไงมาดีวันหน้ารอง ฟังครับอาจารย์ไข่จะร้องเพลงของพี่เป้าครับเชิญ